อาการแขนบิดเป็นเลขแปดได้เลยครับผมไม่คิดด้วยซ้ำว่าพรบผมใช้ได้แต่วินาทีนั้นมีสายที่โรงพยาบาลบางปะกอกโทรมาครับคุณศราวุธได้ผ่าตัดนะครับก็ไม่คิดว่าจะเกินคาดขนาดนี้ครับ ตัวผมนี่คือได้รับการรักษามาช่วง สองถึงสาม เดือนครับจากโรงพยาบาลเนี่ยครับมีแต่คนบอกว่าผมจะพิการแล้วบอกว่าต้องทำใจนะกระดูกเรามันหักเยอะนะตรงมือผมมันบวมมากๆครับทั้งๆที่ รักษามาสามเดือนได้แล้วเหล็กมันทะลุออกมา หนองกินที่กระดูกเราไปหนึ่งเซนแล้วนะผมคงไม่มีทางออกแล้วครับแบบว่าผมไม่คิดด้วยซ้ำว่าพรบผมใช้ได้เพราะนั้นแบบว่าหมดหนทางจริงๆและอธิษฐานกับพระเจ้าก็เลยแบบว่านึกถึงพี่ชายเป็นรุ่นพี่นะครับ ก็ถูกเหล็กกุดช้างนี่แทงด้านข้างครับ ก็ไม่มีใครคิดว่าเขาจะรอดครับแต่แต่ที่นี่รอดครับเขามารักษาที่นี่ครับก็เลยคิดถึงที่นี่นะครับ คือตอนนั้นรู้สึกคลายกังวลทั้งๆที่เรายังไม่ได้รักษาครับ เขาก็ให้เราตรวจเลือด เจาะเลือดดูว่า เขาก็ดูสาเหตุลึกๆหลักๆเลยครับว่าเราเนี่ยเราติดเชื้อหรือเปล่า เราเราเป็นหนองข้างในหรือเปล่าหมอบอกว่า เขาเขาจะทำแบบนี้นะเขาก็ชี้ชี้ที่หน้าจอแบบว่า เราก็ตื่นเต้นแบบ รู้สึกอบอุ่นมากครับตอนนั้นแบบว่ารู้สึกว่าอาจารย์พรยศคนนี้แบบว่าเขา พระเยซูเจ้าเขา เขาทำเขาเป็นหมอจริงๆครับ เขาเขาไม่พูดอะไรกับเรานอกจากการรักษาเราเลย เขาให้ข้อมูลจนแบบว่า ผมรู้สึกว่าผมแทบจะหายแล้วครับตอนนั้นคือฟังจากข้อมูลแล้วแบบ เราเราดีขึ้นได้แน่นอนเลยครับ กลับไปถึงบ้านช่วงไม่เกินหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครับมีสายที่โรงพยาบาลโทรมาครับ บอกว่าคุณเดี๋ยวสลาคุณศราวุธได้ผ่าตัดนะครับ คือวินาทีนั้นร้องไห้ไปด้วยคุยไปด้วยแบบใจผมเต้นผมก็พระเยซูเจ้าแค่ช่วงเวลาแค่สองถึงสามวันครับ มันเร็วกว่าการที่ผม เจ็บเบื้องต้นครับ เจ็บเบื้องต้นสามวันผมยังไม่ได้ผ่าเลย ถ้าใครแบบเกิดอุบัติเหตุหรือว่าอยากใช้พรบในในส่วนนี้ครับ มาที่นี่ได้เลยครับมีการให้ข้อมูลที่แบบว่าที่ดีมากๆผมประทับใจเลยครับแบบว่า ผมว่าจำชื่อพี่ไม่ได้นะครับพี่น่าจะชื่อพี่พี่ละอองหรืออะไรนะครับ
พี่ละออพันธ์คุณละออพันธ์ค่ะ
พี่ละออง ใช่ครับ
ที่เขาเป็นหัวหน้า
พระเยซูเจ้า เขาเขาเป็นหัวหน้าเหรอครับ
ใช่ค่ะเขาเป็นหัวหน้า
แต่เขา ขนาดเขาเป็นหัวหน้านะครับแต่เขาทำงานหนักมากๆครับเขาดูแบบว่าเขาดูอยากช่วยเราจริงๆครับ